สรุปหนังสือ DRIVE ของแดเนียล พิง เป็นงานเขียนที่พลิกมุมมองเกี่ยวกับแรงจูงใจในการทำงานและการใช้ชีวิต โดยท้าทายความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับสิ่งที่กระตุ้นให้มนุษย์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิวัฒนาการของแรงจูงใจเริ่มต้นด้วยการอธิบายวิวัฒนาการของแรงจูงใจผ่าน 3 ระบบหลัก แรงจูงใจที่ 1 เป็นแรงจูงใจเพื่อความอยู่รอด ขับเคลื่อนโดยความต้องการพื้นฐานทางชีวภาพ เช่นอาหาร ความปลอดภัยและการสืบพันธุ์ เป็นแรงขับเคลื่อนดั้งเดิมของมนุษย์ แรงจูงใจที่ 2 พัฒนาขึ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นระบบแรงจูงใจแบบ แครอทและไม้เรียว หรือการให้รางวัลและการลงโทษ โมเดลนี้มองว่าคนทำงานเพราะต้องการรางวัลภายนอกเช่นเงินสถานะหรือหลีกเลี่ยงการลงโทษ แรงจูงใจที่ 3 เป็นโมเดลใหม่ที่ขับเคลื่อนโดยความต้องการภายในของมนุษย์ในการเรียนรู้ สร้างสรรค์และปรับปรุงตนเองโดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความล้มเหลวของแรงจูงใจแบบดั้งเดิมชี้ให้เห็นว่าระบบให้รางวัลและลงโทษมีข้อบกพร่องสำคัญหลายประการ ทำลายแรงจูงใจภายใน การศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าเมื่อคนได้รับรางวัลสำหรับกิจกรรมที่พวกเขาเคยสนุกหรือพึงพอใจอยู่แล้ว ความสนใจและความพึงพอใจในกิจกรรมนั้นกลับลดลง ลดประสิทธิภาพในงานซับซ้อน แม้รางวัลภายนอกจะได้ผลสำหรับงานง่ายๆที่ทำซ้ำๆ แต่กลับลดประสิทธิภาพในงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาหรือการคิดเชิงความคิดรวบยอด เขาอ้างอิงการทดลองที่มีชื่อเสียงของแซมกลักเบิร์ก ที่พบว่าการให้รางวัลเงินสดกลับทำให้เวลาในการแก้ปัญหาเชิงความคิดที่ซับซ้อนนานขึ้นแทนที่จะเร็วขึ้น นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าแรงจูงใจภายนอกสามารถบั่นทอนความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาได้ พลังของแรงจูงใจแบบใหม่ เขาเสนอว่าแรงจูงใจที่แท้จริงและยั่งยืนมาจาก 3 ปัจจัยหลัก 1. ความเป็นอิสระ คนเราต้องการควบคุมชีวิตและงานของตัวเอง ความเป็นอิสระในการทำงานก่อให้เกิดความผูกพันและความสุขในการทำงานมากกว่าระบบควบคุมแบบเดิม ความเป็นอิสระสามารถแบ่งได้เป็น ความเป็นอิสระในด้านเวลา อิสระที่จะเลือกเวลาทำงาน ความเป็นอิสระในด้านเทคนิค อิสระที่จะเลือกวิธีการทำงาน ความเป็นอิสระในด้านทีม อิสระที่จะเลือกทำงานร่วมกับใคร ความเป็นอิสระในด้านงาน อิสระที่จะเลือกทำอะไร เขายกตัวอย่างบริษัทที่ประสบความสำเร็จจากการให้ความเป็นอิสระแก่พนักงานเช่น Google ที่ให้วิศวกรใช้เวลา 20% ของเวลาทำงานกับโปรเจกต์ที่พวกเขาเลือกเอง ซึ่งนำไปสู่ผลิตภัณฑ์สำคัญอย่าง Gmail และ Google News 2. ความเชี่ยวชาญ มนุษย์มีแรงขับเคลื่อนธรรมชาติที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คนมักจะสนุกกับการฝึกฝนและการเอาชนะความท้าทายเพื่อพัฒนาทักษะ เขาอธิบายว่าความเชี่ยวชาญมีลักษณะสำคัญ 3 ประการ เป็นทัศนคติ ความเชี่ยวชาญเริ่มต้นจากมุมมองที่ว่าความสามารถไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแต่สามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามและการฝึกฝน เป็นความเจ็บปวด การพัฒนาความเชี่ยวชาญต้องใช้ความพยายามและการฝึกฝนอย่างหนัก บางครั้งถึงขั้นทรมาน แต่ก็สร้างความพึงพอใจในที่สุด ไม่มีที่สิ้นสุด ความเชี่ยวชาญเป็นเป้าหมายที่ไม่มีวันบรรลุอย่างสมบูรณ์เป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด 3. จุดมุ่งหมาย มนุษย์ต้องการทำสิ่งที่มีความหมายและเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง เขาเสนอว่าบริษัทที่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและมีความหมายสามารถสร้างแรงจูงใจและความผูกพันในพนักงานได้มากกว่า จุดมุ่งหมายในเป้าหมาย การทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายที่มีความหมายมากกว่าแค่กำไร จุดมุ่งหมายในคำพูด การใช้ภาษาที่เน้นการให้บริการและการสร้างคุณค่า จุดมุ่งหมายในนโยบาย การมีนโยบายที่ส่งเสริมให้พนักงานทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เทคนิคในการนำแนวคิดเรื่องแรงจูงใจสำหรับองค์กร ให้อิสระแก่พนักงานในการเลือกเวลาและวิธีการทำงาน สร้างวัฒนธรรมที่เน้นการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สื่อสารและปลูกฝังจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและมีความหมาย ให้พนักงานมีเวลาทำงานในโปรเจกต์ที่พวกเขาเลือกเอง มุ่งเน้นที่การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนามากกว่าการควบคุม สำหรับบุคคล ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่บรรลุได้เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญ หาความสมดุลระหว่างทักษะและความท้าทายเพื่อเข้าสู่สภาวะลื่นไหลในการทำงาน ค้นหาจุดมุ่งหมายส่วนตัวและทำงานที่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเอง แสวงหาโอกาสในการมีอิสระมากขึ้นในการทำงาน บทสรุป โลกธุรกิจและการทำงานกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว งานประจำที่ทำซ้ำๆกำลังถูกระบบอัตโนมัติและคอมพิวเตอร์แทนที่ ขณะที่งานสร้างสรรค์และงานที่ต้องใช้ทักษะเชิงความคิดกำลังเพิ่มความสำคัญ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองแรงจูงใจ แต่ยังท้าทายให้เราพิจารณาใหม่ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งในฐานะบุคคล ผู้นำและสมาชิกในสังคม หลักการเหล่านี้ไม่เพียงนำไปสู่ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสร้างชีวิตและโลกการทำงานที่มีความหมายและเติมเต็มมากขึ้น